3 2 1 action quick quick ซ่อมเครื่องไม้เครื่องมือมาเยอะละ เป็นหมื่นหมื่นแสนแสนตัว วันนี้มาลองซ่อมอุปกรณ์ทำหมอกควันบ้างดีกว่า เดี๋ยวจะซ่อมอุปกรณ์ทำหมอกควัน เอามาดูกัน โบ๊ะ ก็ดึงออกมา อุปกรณ์ทำหมอกควันจะมีคอยล์ร้อน หรือตัวทำหมอกควันนะครับ คอยล์ร้อน ก็แค่ดึงมันออกมานะฮะดึงมันออกมาเป็นจุก ดึงออกมาปั๊บ หลังจากนั้นก็ เคลียร์มันจะมีทองแดงทองแดงทองเหลือง ตัวล็อกแกนหนึ่งดึงลูกยางออกมา ดึงลูกยางออกมา แล้วก็จะเจอ ขดลวดความร้อนนะครับขดลวดความร้อน ดึงไส้มันออกมาเสร็จเรียบร้อย มันจะมีสำลีโผล่ออกมาหน่อยนึง แล้วก็ซุกๆลงไปก่อน อย่าให้มันขวาง ลิ่ม อันนี้ก็จะมีลิ่มทองเหลือง อันนี้ก็มานั่งทำลิ่มกันเพื่อเสียบเข้าล็อก เอาไอ้ที่ตะขอแขวนสลิงแขวนม่าน ปึ๊บขันเข้าไป ขันเข้าไปให้สุดเพื่อทำการแยก body ของมันออกมานะครับ แรงมืออาจจะไม่ค่อย แรงนิ้วอาจจะไม่ค่อย work ไม่มีแรงก็เอาคีมจับแล้วหมุน หมุนดันเข้าไป เกลียวก็จะไปดัน ตูดของ body เอาสุดละบิดให้แรงๆนิดนึงปั๊บเรียบร้อยหลุด หลุดออกมาแล้วแยกเป็น2ชิ้น ข้างในก็จะมีไส้ ให้เราบิดเกลียวออกแล้วเอาลิ่ม เกลียวออก ใช้เวลานิดนึงแต่ว่าซ่อมได้แน่นอน ไม่ยากไม่ยาก มันจะเป็นอุปสรรคกับคนอายุเยอะๆนะสายตาไม่ดี เรียบร้อยนี่เราก็เขย่าเอาลิ่มออก ลิ่มหลุดออกมาแล้ว ลิ่มหลุดออกมาแล้วปั๊บ ดึงคอยออก ดึงสำลีออก ปั๊บสูตรของผมเนี่ย ตัวไส้กระดาษนะครับจะมีความหนา แต่ละยี่ห้อไม่เท่ากันอย่างที่ผมใช้อยู่มันจะมีความหนาทั้งหมด มันเป็นชิ้นบางๆอย่างเงี้ย ซ้อนซ้อนซ้อนกันอยู่ ตัวนี้มี6แผ่นนะครับผมจะใช้แค่4แผ่น เอาออกก่อน1แผ่นแล้วก็เอามาสำรองไว้1แผ่นเพื่อเป็นซับ ผมก็จะพับนะครับพับ พับ เรียบร้อยเอามือกดให้มันแบนๆไปหน่อย ปั๊บแล้วก็ ตัวที่เตรียมเอาไว้หนึ่งเส้น ทาบยาวไม่ต้องพับให้ปลายโผล่เลย ทาบยาวไม่ต้องพับให้ปลายโผล่ปุ๊บ ทีนี้แผ่นทำความร้อน เอาเย็ดเคหายไปไหนวะ แผ่นทำความร้อน แผ่นทำความร้อนตัวนี้ของผมจะเป็นแผ่นทำความร้อนเบอร์4 0.4 โอห์ม วางลงไปให้ได้กึ่งกลาง วางลงไปให้ได้กึ่งกลางนะครับ แล้วก็เอาเลเวต นี่ที่เขาไว้ยึดอลูมิเนียม ที่เขาไว้ยึดอลูมิเนียมวางลงไปให้ได้กึ่งกลาง แล้วก็ม้วนกลับมา ปึ๊บ มัดให้รอบนะครับ มัดให้รอบ แล้วก็ดึงให้กลม ดึงให้มันรีบๆเล็กๆ แล้วก็เสื้อของมันเอาด้านที่เป็นช่องสวมเข้าไป มันจะมีรูอยู่ สวมเข้าไป ออกแรงบีบนิดนึง ไม่มีแรงก็ใช้ครีมแต่ผมใช้มือบีบเนี่ย บีบเข้าไปอย่างนี้ เรียบร้อย เอาละก็จะได้อยู่สภาพนี้เลยนะครับ แบ่งเป็นซ้ายเป็นขวา ส่วนเกินมาตรงกลางคือลิ้นไว้ม้วนอีกทีหนึ่ง ก็ทำการตัด โบ๊ะ ตัดส่วนที่เกินออกมา ใครมีมีดตัดเล็บหรือ ครีมนกแก้วครีมตัดเล็บกรรไกรตัดเล็บใช้จะง่ายกว่าผมใช้ตัวนี้ กรรไกรตัดได้ ของอุปกรณ์เย็บผ้า แต่มันไม่ค่อยคมแล้วมันทื่อๆหน่อยอาจจะต้องคีบหลายที โอ้ ได้เวลาซื้อใหม่ เอาละเรียบร้อย ตัดออกไอ้หางที่มันเลยมาเนี่ยหมุนรวบเลยครับ หมุนล้อมให้รอบ ตัดปลายออกสักหน่อย ให้มันพอดีปั๊บ เมื่อพอดีแล้วก็ ดึงเลเวตออกเลย ปุ๊บ เสื้อที่เราขันเกลียวออกในตอนต้นนะครับเอามาสวมกลับเข้าไป ตอนนี้จะใส่ยากหน่อยอาจจะเบียดแต่เคล็ดลับของผมก็คือ หมุนตามไปด้วย หมุนตามไป มันจะเข้าง่ายๆเหลือขั้นตอนสุดท้ายตัวนี้ ต้องใช้ครีม เอาละ ต้องใช้ครีม มาคีบ ระหว่างสองชิ้นนี้นะครับระหว่างสองชิ้น ให้แนบสนิทกัน บีบซ้ายเห็นไหมมันจะเอียงอยู่ข้างหนึ่งแล้วก็บีบอีกข้างหนึ่งก็จบ เมื่อเรียบสนิทชิดกันเรียบร้อย ขั้นตอนของการประกอบ 2 ชิ้นเสร็จละเหลือขั้นตอนสำคัญ2ขั้วขั้วบวกขั้วลบห้ามให้ชนกัน เพราะว่ามันจะช็อตและทำให้คอยขาดนะครับ ให้เรา จะมีฉนวน นี่มีฉนวน ให้เราพับหนึ่งขา ออกไปด้านข้าง พับหนึ่งขาไปด้านข้าง แล้วสวมฉนวนเข้าไป นี่สวมฉนวนเข้าไป เพื่อกันไม่ให้ สองขั้วมันชนหากัน ปุ๊บปุ๊บดันให้เรียบ ดันให้เรียบโดยรอบเลย เรียบร้อยเมื่อเรียบเรียบร้อย เขาเรียกว่าตัวนี้ ตัว ล็อก แกนขั้วบวก สวมแล้วก็กดลงไป ให้มันนิ่งจากนั้นก็ ตัด หางที่โผล่ออกมาเนี่ยสาเหตุที่กรรไกร ไม่คมเพราะว่าเอามาตัดเหล็กตัดลวดด้วย เนี่ยเรียบร้อยเสร็จ ทีนี้ก็ test นะครับ test ให้เรา test coil กับ body tank สวมลงไป มันจะมีบ่าอยู่ให้มันถูกบ่านะไม่นั้นพลาสติกตัวนี้ซ้ายขวามันจะแตก เรียบร้อย ก็ลอง test กันดูว่าจะ ทำหมอกทำควัน ได้ไหม เรียบร้อย นะครับ เสร็จเรียบร้อยแบตเตอรี่หมดอีกแบตเตอรี่หมด เหลือ 1% ไม่ได้ละ เอาละ แบตเตอรี่หมดเกลี้ยง มีแค่นี้ครับขั้นตอนซ่อมเครื่องทำหมอกทำควัน สไตล์ผมนะ คนอื่นซ่อมแบบไหนผม ก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนแต่ละผมซ่อมแบบเนี้ย3 2 1 คัดจบ ปิ้ง